แก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องสุขภาพดูแลของประชาชนและเรื่องความสะอาดของโลก
นายกรับฟังรายงานการแก้ปัญหาฝุ่นควันเชียงใหม่นะครับจากนายนิรัตน์
แต่ถ้าเป็นเรื่องของ
พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เราได้เตรียมแผนตั้งแต่ต้น
ซึ่งยืนยันครับว่าให้ความสำคัญและเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
และใน2 เดือนนี้ มีความชื้นเพียงพอ
หลังพบจุดความร้อนมีนโยบายให้ดับให้ได้ภายใน1วัน
ว่าก็สำเร็จแล้วถ้า เมื่อคืนนี้ด้วยครับ
บูรณาการความร่วมมือกับหลายหน่วยงานดูแลสุขภาพประชาชน
วันนี้ผมออกจากหายใจครับ
เปลี่ยนเกษตรเชิงเดี่ยวเป็นเกษตรผสมผสานเพื่อให้การเผาลดลงแล้วก็ยืนยันว่าสถานการณ์ฝุ่นดีขึ้นเรื่อยๆนายกแสดงความห่วงใยจังหวัดทางภาคเหนือครับที่ต้องเจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 และขอให้ประชาชนลดกิจกรรมนอกบ้าน ส่วนภาพรวมการแก้ปัญหาให้เน้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินตามแผนเฉพาะกิจเพื่อแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปี 2566 ให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดครับ
ไอ้เรื่องรถก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ต้องเตรียมการระยะยาวก็คือเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ ก็เรื่องการ คราวนี้ต้องหาทางว่าทำให้วัสดุที่มันเหลือใช้จาก พืชเนี่ยจากวัสดุที่จากพืชเนี่ยทำอะไรเมื่อกี้ก็มีใช่ไหมเอามาทำ อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ใบไม้อะ ใบตองตึงอะไรพวกนี้เอามาทำถ่านบ้างทำอะไรบ้างเราเนี่ยรัฐบาลต้องสนับสนุนตรงนี้ต่อไปเข้าใจไหมเอาพวกนี้มาเป็นประโยชน์ ดีกว่าไปเผาทิ้ง แล้วไม่มีมูลค่าใช่ไหมล่ะ เอามาดัดแปลงเมื่อกี้รู้สึกจะทำได้หลายอย่างนะยกเมื่อกี้นี้ใช่ไหม นี่ทางมหาดไทยรับไปแล้ว
ท่านนายกครับแล้ว นายกครับแล้วแผนเฉพาะกิจครม.ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันของเราเอาอยู่ไหมครับ หลังจากนี้ครับ
คำว่าเอาอยู่อะ คือถ้าทุกคนช่วยกันมันเอาอยู่แน่นอนไงไม่ต้องช่วยกันไงนายกไปสั่งปุ๊บเอ้ย ลดให้ได้นะลดให้ได้ถ้าคนไม่ร่วมมือมันจะทำได้ไหมล่ะ
เครือข่ายสภาลมหายใจเชียงใหม่มองว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ยังไม่ได้เน้นไปที่การแก้ปัญหาฝุ่นควันและมองว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งมานานถึง 8 ปีก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และกลไกการแก้ปัญหาอย่างพรบอากาศสะอาดก็ยังไม่ได้รับการพิจารณาในรัฐบาลชุดความหวังคงจะต้องตกไปที่รัฐบาลชุดหน้าอยากจะให้มาแก้ไขอย่างจริงจังค่ะ
เท่าที่ติดตามข่าวเนาะ ฟังดูเหมือนกับว่า <coughs> ท่านพูดถึงเรื่อง PM 2.5 น้อยมาก หรือหมายถึงว่ามารับฟังน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า น่าจะไม่ได้มีความหวังในการแก้ไขปัญหาเรื่อง PM 2.5 แน่ๆเนาะ น่าจะเป็นเรื่องการใกล้เลือกตั้ง มาทดสอบเสียงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นนะครับ เพราะว่า ถ้าตั้งใจมา เพื่อ ดูเรื่องปัญหา PM 2.5 เนี่ยมันคงต้องเข้มข้นกว่านี้ ใช่ไหมครับ